สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการพูดตรงประเด็นนะคะกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มทางททบห้าแห่งนี้ค่ะและวันนี้นะท่านผู้ชมคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นมาตรการการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะหลากหลายหน่วยงานช่วยกันเต็มที่นะคะและหนึ่งในหน่วยงานนะที่มีความสำคัญที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงก็คือการประปาส่วนภูมิภาคนั่นเองนะมาตรการที่ออกมามีอะไรกันบ้างนะแล้วก็ประชาชนเข้าถึงมาตรการเหล่านั้นได้อย่างไรวันนี้นะคะเราได้เชิญผู้บริหารค่ะของการประปาส่วนภูมิภาคนะท่านผู้ช่วยผู้ว่าการของสำนักงานสื่อสารองค์กรและลูกค้าสัมพันธ์การประปาส่วนภูมิภาคคุณสุทัศน์นุชปานมาร่วมสนทนากันค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยสุทัศน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณ ONUMA สวัสดีครับ
ค่ะถามท่านผู้ช่วยสุทัศน์นะคะว่าในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะเราก็จะนับทั้งหมดกี่จังหวัดคะท่านคะ
ของเราก็จะมีเจ็ดสิบสี่จังหวัด
อยู่ในความดูแล
ประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ด
หายไปสาม
อ่ามีอ่าหายไปสามคือสมุทรปราการกรุงเทพนนทบุรีครับ
ถ้านอกเหนือจากสามจังหวัดนี้อยู่ในความดูแลของการประปาส่วนภูมิภาคทั้งหมดใช่ไหมคะ
ทั้งหมดครับใช่ครับ
ตอนนี้มีผู้ใช้น้ำเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่คะ
ผู้ใช้น้ำของเราเนี่ยจะมีอยู่ สี่จุดแปด ล้านราย
สี่จุดแปด
ครับ
ล้านรายโอ้โห
ครับ เราจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นของการประปาส่วนภูมิภาคและของการปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับก็จะมีสองส่วน
อืมค่ะ ค่ะ
ของของเราที่การประปาส่วนภูมิภาคดูแลเนี่ยทั้งหมด สี่จุดแปด ล้านรายคำว่าล้านรายนี่คือครัวเรือนนะครับ
ไม่ได้นับเป็นคนนับเป็นครอบครัวครอบครัว
อ่าไม่ได้ไม่ได้อ่าครับครับนับเป็นนับเป็นแท่งถ้าเป็นคอนโดก็เราก็นับดูทั้งแท่งเลยติดมิเตอร์ตัวเดียวเราเรานับว่าเป็นหนึ่งแต่จริงๆเราดูทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยห้องอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม ค่ะ โอ้โหก็ห้าร้อยครอบครัวบางทีนะคะนั่นหมายความว่ามาตรการอะไรที่ออกมาของทางการประปาส่วนภูมิภาคก็จะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนทั่วถึงกันทั้งประเทศเลยถ้ารวมสองการประปาแต่ถ้าเกิดลำพังของการประปาส่วนภูมิภาคก็เป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ ครับ
นะคะคราวนี้มาดูนะคะว่าในมาตรการต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมใช้สิทธิ์ครบหรือยัง <laughs> อันนี้เรื่องสำคัญและยิ่งไปกว่านั้นนะใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการประปาส่วนภูมิภาคเรื่องเงินหลักประกันนะคะเขาเริ่มฟรีกันเมื่อไหร่ยังไงบ้างนะคะหรือว่ายังไม่มีเงินจ่ายอย่าเพิ่งจ่ายได้ไหมไม่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันในรายการพูดตรงประเด็นวันนี้แน่นอนสักครู่ค่ะ ท่านผู้ชมคะรายการพูดตรงประเด็นวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะเรียนถามท่านผู้ช่วยสุทัศน์นะคะว่าเอาละพี่น้องประชาชนกว่า สี่จุดแปด ล้าน รายนะคะมาตรการที่เราออกมาช่วยเหลือตอนนี้มีมาตรการอะไรแล้วบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้เรามีห้ามาตรการหลักๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็จะมีมาตรการเรื่องเรื่องลด เรื่องผ่อน เรื่องคืนเรื่องฟรีแล้วก็ขยายเวลา นะครับ
น่าฟังทั้งนั้นเลยนะคะทั้งลดทั้งผ่อนทั้งคืนทั้งฟรีขยายเวลาด้วย
ครับ
อย่างข้อหนึ่งลดนี่ลดอะไรคะท่านคะ
ครับ เรื่องลดเนี่ยเราคือเราจะลดค่าน้ำลงก็คือทุกรายนะครับเราจะลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทุกราย
ทุกรายเลย
รายเล็กใช้น้ำน้อยหรือว่า
ครับ
รายใหญ่เป็นครอบครัวใหญ่ๆเป็นโรงงานก็ลดเหรอคะ
เป็นธุรกิจอ่า ครับครับเราลดให้ทุกราย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือเราจะจะจะก็ตรงๆเลยนะครับเราลดให้
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ว่าท่านจะใช้น้ำเท่าไหร่ก็เราลดไปจากค่าน้ำตรงนั้นเลยว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อย่างสมมุติโรงงาน เอ ปกติค่าน้ำประมาณสัก
ครับ
ห้าพัน บาท
ครับ
ลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันคุณจ่ายแค่เดือนละ
ครับ
สี่พัน อย่างสมมติบ้านพี่ช่างภาพเราอ่ะค่าน้ำเดือนละประมาณ ห้าร้อย
ครับ
ก็ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาท
ครับ
นี่คือลดต้องทำเรื่องต้องลงทะเบียนไหมคะหรือว่าลดโดยอัตโนมัติคะท่าน
ไม่ต้องครับก็เราจะแจ้งไปในใบใบแจ้งค่าน้ำประจำเดือนเลย
อืม
ว่าท่านใช้น้ำ ห้าพัน ลดไป หนึ่งพัน บาท ตรงนี้เราก็จะมีแจ้งไปเลยว่ามีเป็นส่วนลดในในใบแจ้งค่าน้ำเราจะเขียนไว้ด้วยนะครับว่าเป็นส่วนลดตามนโยบายของรัฐบาล
อ๋อ ค่ะ โอ้ดีมากชัดเจน
นะครับตัวนี้ก็จะชัดเจนเลยว่าว่าท่านจะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตรงนี้ในในใบแจ้งค่าน้ำจะมีนิดนึงคือมีค่าบริการอันนั้นเราไม่ได้ลดเราลดเฉพาะค่าน้ำค่าบริการนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่สามสิบบาทนะครับห้าสิบบาทอะไรเงี้ยตรงนั้นเราไม่ได้ลดครับ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อเข้าใจเข้าใจนี่คือหนึ่งลดนะคะ
ครับ ครับ ลดค่าน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ลดค่าน้ำต่อไปผ่อนอะไรคะท่านคะ
ผ่อนนี่ก็คือเราจะดูเราทางนโยบายรัฐเนี่ยเราเห็นว่าภาคที่เป็นที่โรงแรมเป็นธุรกิจที่ให้บ้านเช่าบ้านบ้านเช่าพักอาศัยเนี่ย
ค่ะ
จะจะประสบตัวนี้เยอะ คือหลังจากลดแล้วท่านสามารถผ่อนได้อีกก็คือท่านท่านผ่านลดมาแล้วนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าแล้วท่านก็เอาเอามาผ่อนชำระได้หกเดือน
หกเดือน
หกเดือน
หกเดือนนี้ให้นับกันตั้งแต่เดือนไหนคะท่านผู้ช่วยคะ
ครับก็จะเป็นบิลค่าน้ำประจำเดือนพฤษภากับมิถุนาสองเดือนนี้
อ๋อให้ผ่อนสองเดือน
อ่าครับครับ
อืมค่ะแล้วโดยในระยะเวลาการผ่อนนี้ก็คือสมมุติอะนะคะอ่าโรงแรมนะโรงแรมกุ๊กไก่ปกติค่าไฟเอาขออภัยค่าน้ำก่อนค่าน้ำหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ลดไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือก็เหลือประมาณ แปดพันยังไม่มีเงินจ่ายเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มาเลย
ครับ ครับ
แปดพัน บาทตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นบิลของเดือนพฤษภาคมก็นับไปหกเดือนเลย
นะหารหกเดือนเลยหารหารหกเดือนนะครับ
ก็คือ หารด้วยหกเดือน
อ่า อ่าแล้วก็ผ่อนจ่ายทีละเดือนทีละเดือนเดือนที่ หารหกแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ
แล้วผ่อนนี้เริ่มผ่อนตั้งแต่เดือนไหนคะท่าน
ก็เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อผ่อนในเดือนนั้นเลย อ๋อค่ะเอาละแล้วพอของมิถุนาก็ก็ผ่อนได้อีก
ก็ผ่อนได้อีกหกเดือน
ก็ผ่อนได้อีกหกเดือน
ครับ
ต้องเป็นผ่อนในจำนวนเท่าๆกันไหมคะท่าน
เท่าเท่ากันในระบบเราจะเราจะหารให้หารให้เท่ากันเลย
อ๋อ
แล้วท่านก็ลงทะเบียนไปว่ายินขอขอยื่นขอผ่อนชำระไม่ไม่ต้องมาที่สาขานะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิด
แล้วแจ้งได้ยังไงคะท่าน
อ่า ก็จะมีมีมีเว็บไซต์ที่ที่เราจะเปิดให้ท่านลงลงทะเบียน
อืม
เราจะมีสามช่องทาง
ค่ะ
นะครับในเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาคก็ ดับเบิลยู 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 พี ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับอันอันที่สองก็จะเป็นแอป พี ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกหกสอง
ค่ะ
ครับอันที่สามก็เป็น Line Official at Thailand นะครับก็จะเป็นของการประปาส่วนภูมิภาคสามช่องทางนี้
ค่ะ
ท่านท่านเข้าไปสามช่องทางนี้ท่านสามารถที่จะดูข้อมูลค่าน้ำ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะขอผ่อนชำระไม่ว่าจะมาติดต่อเรื่องอันนี้ขอ ว่าจะติดต่อเรื่องนี้เรื่องไม่เรื่องขอติดตั้งประปา
ค่ะ
อย่างเงี้ยทำได้ทุกเรื่องตอนนี้คือเราเปิดเว็บไซต์สามเรื่องนี้คือท่านไม่ต้องมาที่ประปาแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะสะดวกครอบคลุม
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือเรื่องของการผ่อนชำระค่าน้ำประปาต่อไปคืนคืนอะไรคะมาตรการที่สาม
ครับ เรื่องคืนนี้ก็คือคืนเงินประกันที่กำลังลงทะเบียนกันอยู่
อ๋อที่เป็นมาตรการแรกออกมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับตัวนี้เงินประกันก็อย่างอย่างที่เรียนอ่ะเงินประกันเป็นของท่านที่ฝากเราไว้ที่เราเก็บไว้เอาไว้เอาไว้หักค่าน้ำตอนนี้เราเราทางรัฐบาลขอให้ตัวนี้คืนคืนท่านกลับไปนะครับเราเริ่มเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภามาแล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังลงทะเบียนได้อยู่
สิบห้าเมษายนโทษทีอ่าสิบห้าเมษายนครับ
สิบห้าเมษาใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเปิดให้ลงทะเบียน
ครับ ก็ เรื่องการลงทะเบียนนี่ลงทะเบียนได้ตลอดไปเพราะว่าเป็นเงินของท่านเราไม่ได้จำกัดว่าท่านจะมาขอคืนเมื่อไหร่
ค่ะ
แรกๆท่านอาจจะลงมาขอขอขอลงทะเบียนขอคืนเยอะระบบล่มไปวันแรกเลยก็ก็เหมือนกันแต่เราก็เอากลับมาสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ลงทะเบียนได้ปัจจุบันท่านก็ลงมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะแต่ในกรณีนี้นะคะพอลงทะเบียนปุ๊บนะการได้รับเงินคืนเราจะคืนให้ประชาชนภายในเมื่อไหร่ยังไงคะท่านคะ
ครับ ครับ เราเริ่มคืนไปล็อตแรกวันที่ห้าพฤษภา
ผ่านมาแล้ว
อ่าแล้วเราก็จะคืนทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์
อืม เป็นรายอาทิตย์ใช่ไหมคะท่าน
ถ้าเป็นรายอาทิตย์เลยเราก็จะตรวจสอบเรื่องการคืนตรงกับทะเบียนของท่าน
ค่ะ
เราก็จะเราก็จะคืนท่านในในสัปดาห์ต่อไปนะครับ
การคืนนี้เราคืนผ่านช่องทางไหนบ้างคะท่านผู้ช่วยสุทัศน์คะ
เราจะมีสามช่องทางที่ที่ให้คืนนะครับ
ค่ะ
เราก็ช่องทางที่หนึ่งเนี่ยเราจะคืนผ่านผ่านที่ ธนาคารกรุงไทย
อ๋อต้องผ่านกรุงไทย
อ่า ครับ ในในระบบจะจะบอกไว้ที่สองก็คือพร้อมเพย์ที่พร้อมเพย์ที่ผูกผูกกับบัตรประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันอันที่สามเนี่ย
ไปที่เซเว่นหรือเปล่าคะ
เซเว่น
อันนี้สะดวกหน่อยนะอันนี้ก็ก็ใกล้บ้านเรา
ครับอันที่สามไปที่เซเว่นครับ
ค่ะ
เซเว่นเนี่ยเราจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งไปท่านท่านจะได้รับ PIN code แล้วก็ไปรับที่เซเว่นครับ
นี่คือในมาตรการการคืนนะคะคราวนี้ฟรีมีอะไรให้ฟรีประชาชนเหรอคะ
เรื่องฟรีเนี่ยเราจะเป็นเรื่องฟรีค่าธรรมเนียมในการที่ท่านไปชำระที่เซเว่น ที่เดิมเนี่ยท่านไปชำระเซเว่นไปชำระที่บิ๊กซีไปชำระที่โลตัส
อ๋อ ต้องเสียนะ
ท่านต้องเสียค่าบริการสิบบาท
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้เรารับภาระแทน
นี่คือตลอดไปไหมคะหรือว่าเฉพาะช่วงโควิดคะ
นะครับ เฉพาะช่วงโควิดก่อนนะครับเดี๋ยวหลัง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 จากโควิดเนี่ยเราจะคุยกับทางบริษัททางเซเว่นทางทางบิ๊กซีโลตัสอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ว่าว่าว่ามาตรการต่อจะยังไงนะครับ
ค่ะ ก็น่าจะต่อเนื่องได้นะคะเพราะว่าเป็นมาตรการที่ดีอย่างยิ่งคราวนี้ในส่วนของการขยายเวลาล่ะคะท่านผู้ช่วยคะ
ครับ ครับ เรื่องเรื่องขยายเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่เราท่านเดิมเนี่ยเราจะไปเราแจ้งค่าน้ำแล้วเราให้ท่านมาชำระภายในเจ็ดวัน
ค่ะ
แล้วเราก็ขยายไปสิบวันเป็นช่วงช่วงหนึ่งที่ผ่านมาก่อนโควิด
ค่ะ
พอมาช่วงโควิดเนี่ยเราก็ขยายเพิ่มไปเป็นยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
ครับ
อ๋อยกตัวอย่างได้ไหมคะท่านผู้ช่วยสุทัศน์สมมุติว่าเอาละค่าน้ำบ้านดิฉันเดือนพฤษภาคมเนี่ย ดิฉันต้องต้องจ่ายภายในสิ้นเดือนปรากฏว่ายังไม่สะดวกจ่าย
ครับ ครับ
ยังไม่ตัดน้ำ
ถ้ายกตัวอย่างเลยก็สมมุติเราไปอ่านมาวันที่หนึ่ง
ค่ะ
เดิมเนี่ยท่านต้องมาชำระภายในที่เจ็ด
ถูกค่ะ
เราก็เปลี่ยนเป็นวันที่หนึ่งท่านมาชำระภายในอีกยี่สิบวันเป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
ท่านก็สามารถชำระได้พอหลังจากเลยจากยี่สิบเอ็ดแล้วเราก็ยังผ่อนผันให้ท่านอีกว่าถ้าท่านไม่สะดวกท่านแจ้งมาที่ผ่านผ่านช่องทางสามช่องทางที่เราแจ้งไปท่านก็ลงทะเบียนแล้วเราก็เราจะส่งบาร์โค้ดไปให้ท่าน วันที่ยี่สิบสองก็ได้ขอให้ท่านขอให้ท่านแจ้งเรา
ค่ะ
นะว่าว่าท่านไม่สะดวกขอไปชำระวันที่ยี่สิบสามเราก็จะส่งบาร์โค้ดกลับไปให้ท่าน
แล้วถ้าเกิดสมมุตินะไม่สะดวกขอไปชำระมิถุนาอะไรเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ได้เลยก็คือคือขอให้ท่านแจ้งเราเพียงแต่ถ้าถ้าท่านแจ้งเราเนี่ยเราเราจะลงทะเบียนไว้เพราะว่าเราเป็นมาตรการที่เราไม่ได้อยากจะไปไประงับการใช้น้ำอยู่แล้วแต่ถ้าท่านไม่สะดวกขอให้ท่านท่านแจ้งเพียงแต่ว่าเราอาจจะเปิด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 โอเพนอ่ะอาจจะอาจจะไม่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 ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้าถ้าท่านมีติดอะไรขอให้แจ้งนะครับ
อืม บางคนถามคุณ ONUMA ถามให้หน่อยสิขยายเวลาไปสัก ห้าสิบวันเลยได้ไหม
อ่า เขาก็ก็ก็ถ้าขอให้แจ้งเป็นรายๆอันนี้อันนี้เราเปิดแต่อ่าครับครับครับ
เดือนครึ่ง ก็เดี๋ยวพิจารณากันดูอ๋อนี่คือมาตรการลดผ่อนคืนฟรีแล้วก็ขยายเวลา
ครับ ขยายเวลาครับ
นะครับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศใช้สิทธิ์ได้หมดเลยแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าในห้ามาตรการของการประปาส่วนภูมิภาคที่ออกมาก็จะมีปลีกย่อยที่พี่น้องประชาชนเนี่ยสงสัยเพราะว่ามันก็จะเป็นกรณีกรณีไปยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะแล้วก็อาจจะตรงกับหลายท่านที่เจออยู่ในขณะนี้เรื่องของการคืนค่าประกัน นะฮะหลายคนบอกว่าซื้อบ้านต่อจากเขาอ่าแล้วก็ในชื่อมิเตอร์ค่ะท่านผู้ช่วยสุทัศน์
ครับ
ยังเป็นของเจ้าของบ้านคนเก่าเลยแต่ตอนนี้หากันไม่เจอแล้วเพราะว่ามันซื้อกันมาแบบเป็นสิบปีกว่ารุ่นคุณพ่อแล้ว แล้วจะทำยังไงดีเพราะเราอ่ะคือคนจ่ายเงินค่าน้ำอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ตัวนี้เราได้เราได้เปิดถ้าท่านมีเอกสารสิทธิ์ว่าซื้อซื้อซื้อเขาแล้ว
สัญญาซื้อขาย
ท่านก็จะมีสัญญาซื้อขายหรือว่าท่านไม่มีสัญญาซื้อขายท่านมีโฉนดที่ดินแสดงบ้านบ้านเลขที่หลังนั้นเอาอย่างใดอย่างหนึ่งพอนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านก็สแกนส่งเข้ามาในระบบ ที่ที่เราแจ้งไปว่าสามช่องทาง
ค่ะ
ท่านก็เปิดเข้าไปคืนเงินประกันอ่าแล้วท่านบอกว่าท่านไม่ใช่เจ้าท่านไม่ใช่ชื่อชื่อในนั้นเป็นยังเป็นชื่อในกอไก่
อืม ค่ะ
อ่าเราเป็นขอไข่
ค่ะ
อ่าแต่ขอไข่เนี่ยมีเอกสารสัญญาซื้อขายหรือว่าโฉนดท่านก็สแกนส่งเข้ามาตัวนี้เราก็จะให้ท่านน่ะ
ค่ะ อืม
รับเงินประกันของคนกอไก่ไปเลยนะครับ
ดีจังเลยนะคะเพราะว่าในความเป็นจริงบางทีเราซื้อขายที่ดินกันก็ไม่ได้มีสัญญาซื้อขายนะคะไปโอนกันที่ที่ดินก็จบฉะนั้นโฉนดก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ในกรณีนี้นะฮะท่านผู้ชมสุรัตน์ถ้าหากว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านปัจจุบันบอกว่างั้นมิเตอร์เนี่ยขอโอนเป็นชื่อเราเลยได้ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะตามคนเก่าเขาไม่เจอสามารถทำได้ไหมคะกรณีนี้
ครับ ครับ ก็ทำได้เลยครับในระบบนี้เราจะจะถ้าถ้าท่านแสดงสัญญาซื้อขายแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อท่านเลยต่อไปก็จะเป็นชื่อท่านเลยท่านก็ไม่ต้องเข้ามาท่านสแกนเอกสารครั้งเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
แนบแนบไฟล์มาเรื่องคืนเงินประกันครั้งเดียว
ค่ะ
ท่านได้รับทั้งเงินประกันคืนและได้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเป็นชื่อใหม่ของท่านเลย
ค่ะท่านผู้ชมคะคำถามยังไม่หมดนะเพราะว่าหลายๆท่านเองก็ยังติดใจโดยเฉพาะเรื่องของการ
ครับ
มาตรการผ่อนนะฮะที่บอกว่าเราสามารถผ่อนได้ไปหกเดือนนะฮะบางคนบอกเขาจ่ายงวดเดียวเลยได้ไหมสักครู่นะฮะท่านผู้ชมคำถามเหล่านั้นดิฉันจะถามให้ในช่วงหน้าค่ะ ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปติดตามสารคดีสั้นจากปปงค่ะ ถ้ามีคนมาชวนคุณว่าลงทุนกับเราวันนี้ดอกเบี้ยดีกำไรงามรวยเร็วใช้เวลาไม่นาน หรือออมทองกับเราหากหาสมาชิกมาให้แถมฟรีอีกหนึ่งบาททันที หรือซื้อทัวร์หรูกับเราวันนี้ราคาดีไม่แพงและถ้าแนะนำเพื่อนมาซื้อเพิ่มได้มีคอมมิชชั่นให้สูงด้วย หากคุณถูกชวนให้ร่วมลงทุนในลักษณะนี้หยุดคิดสักนิดอย่าเพิ่งตกลงเพราะคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อแก๊งแชร์ลูกโซ่โดยไม่รู้ตัวและอาจสูญเงินจำนวนมาก แชร์ลูกโซ่เป็นการฉ้อโกงรูปแบบหนึ่งที่สร้างความเสียหายแก่ระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างมากมิจฉาชีพมักใช้วิธีระดมทุนจากเหยื่อโดยอ้างว่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงเพื่อจูงใจให้คนมาร่วมลงทุนในธุรกิจที่มีกำไรดีในระยะแรกเหยื่ออาจจะได้ผลตอบแทนกลับมาทำให้เชื่อว่าบริษัทไม่ได้หลอกตนจึงลงทุนในจำนวนเพิ่มมากขึ้นและยังชวนเพื่อนญาติคนรู้จักมาเป็นสมาชิกเพิ่มเพื่อให้ได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มด้วย แต่เมื่อตัวบริษัทรวมเงินจากเหยื่อได้จนถึงจุดหนึ่งแล้วจะเริ่มจ่ายผลตอบแทนช้าลงจนท้ายที่สุดไม่จ่ายเลยโดยอาจจะหาข้ออ้างต่างๆสุดท้ายแล้วก็จะปิดบริษัทหนีไปพร้อมกับเงินของเหยื่อ แชร์ลูกโซ่มักจะมาในรูปแบบของธุรกิจที่ใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่น่าสนใจและโฆษณาชักชวนให้ร่วมลงทุนไม่ว่าจะเป็นการออมทองการซื้อสินค้าเกษตรซื้อรถหรือแม้แต่ซื้อทัวร์ท่องเที่ยวและมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบตามยุคสมัยมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันได้อาศัยสื่อออนไลน์ที่มีผู้เข้าใช้สูงเช่นโซเชียลมีเดียต่างๆเป็นหลักในการโฆษณาหาเหยื่อกลโกงรูปแบบนี้มักสร้างหลักฐานเท็จเพื่อล่อลวงให้คนหลงเชื่อเช่นสลิปโอนเงินจำนวนหลายๆคนจากท้าวแชร์หรือรูปถือธนบัตรรูปเงินจำนวนมากเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีอีกหลายกรณีที่ใช้วิธีเดียวกับแชร์ลูกโซ่แต่ปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยเช่นการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ Forex หรือการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลเงินคริปโตบิตคอยน์เป็นต้นซึ่งมีมูลค่าความเสียหายจำนวนมากพฤติกรรมการหลอกลวงของกลุ่มมิจฉาชีพได้สร้างความเสียหายต่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเป็นอย่างมากและการกระทำดังกล่าวมีลักษณะเป็นความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญาหรือความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนอันเป็นความผิดมูลฐานตามมาตราสามวงเล็บสามแห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสองสำนักงานปปง.อยากให้ประชาชนรู้เท่าทันตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัดทุกครั้งเพื่อป้องกันการถูกหลอกจากมิจฉาชีพในทุกรูปแบบไม่อยากตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพอย่าหลงเชื่อการชักชวนให้ลงทุนที่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดในการให้ผลตอบแทนที่เกินจริงและหากสงสัยว่ากำลังถูกหลอกหรือพบเห็นผู้กระทำผิดแจ้งสายด่วนปปงหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานปปงเรียกรับเงินส่วนต่างจากงานในหน้าที่อ้างชื่อหน่วยงานเรียกรับเงินใต้โต๊ะหาผลประโยชน์ตอบแทนจากตำแหน่งหน้าที่ราชการปลอมเอกสารหาทางเอาเงินหลวงเข้าตัวเองหลายคนคงคุ้นชินคำพูดเหล่านี้หรือที่เราเรียกติดปากว่าการทุจริตคอร์รัปชัน ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาช้านานและส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างยิ่งแม้ปัจจุบันทุกภาคส่วนจะได้พยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าวแต่ปัญหาคอร์รัปชันยังไม่สามารถขจัดให้หมดไปจากสังคมไทยได้อย่างเป็นรูปธรรมอีกทั้งยังได้ทวีความรุนแรงและมีความซับซ้อนยากต่อการตรวจสอบมากขึ้นเรื่อยๆ รูปแบบของการทุจริตคอร์รัปชันที่พบเห็นได้บ่อย เช่น การแสวงหาผลประโยชน์โดยใช้อำนาจไม่ชอบธรรม การรู้เห็นเป็นใจ หรือเพิกเฉยต่อการกระทำที่ผิดกฎหมาย การปลอมแปลงเอกสาร การให้สินบนเพื่อจูงใจให้คนไปเลือกตั้ง การเอาของหลวงไปใช้ หรือแม้แต่การรับของขวัญที่มีราคาแพงเหล่านี้ ล้วนเข้าข่ายการทุจริตคอร์รัปชันทั้งสิ้น และสิ่งเหล่านี้นำไปสู่ความเสียหายต่อประชาชนและประเทศชาติ ในมูลค่ามหาศาล ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก ปัญหาคอร์รัปชันจึงถูกยกเป็นปัญหาสำคัญระดับโลกขึ้นอย่างจริงจัง โดยได้เน้นย้ำเรื่องการสร้างความตระหนักในการต่อสู้และป้องกันปัญหาคอร์รัปชัน โดยใช้มาตรการด้านความโปร่งใส รวมไปถึงการจัดตั้งองค์กรและหน่วยงานต่างๆ เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ในประเทศไทยนั้น นอกจากการจัดตั้งหน่วยงานที่ทำหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการทุจริตหลายองค์กร เช่น สำนักงานปปช สำนักงานปปท และมีตัวบทกฎหมายมากมาย เพื่อลงโทษผู้กระทำผิดทุจริตคอร์รัปชันแล้วนั้น ยังมีการสร้างความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนด้วย การทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นความผิดตามบทนิยาม ความผิดมูลฐานตามมาตรา สาม วงเล็บ ห้า แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งหากตรวจสอบและพบว่าข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีพฤติการเกี่ยวข้องกับการทุจริตในหน้าที่จะถูกยึดหรืออายัดทรัพย์สินตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ทั้งผู้กระทำความผิดและผู้ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้สำนักงานปปงจะดำเนินการกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีอาญาความผิดฐานฟอกเงินกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วย ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานปปงได้ดำเนินการกับทรัพย์สินของผู้กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์แล้วในหลายคดี เช่น คดีทุจริตเงินทอนวัด คดีทุจริตเงินคนไร้ที่พึ่ง คดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวและระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ คดีทุจริตโครงการสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านเป็นต้น สำนักงานปปงขอแจ้งเตือนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับการทุจริตในหน้าที่ว่านอกจากจะถูกยึดหรืออายัดทรัพย์สินตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแล้ว หากใครมีพฤติการในการรับหรือโอนทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตก็อาจต้องถูกดำเนินคดีอาญาฐานฟอกเงินและขอความร่วมมือประชาชนทุกท่านร่วมกันเป็นหูเป็นตาตรวจสอบหากพบข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนปปง หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ท่านผู้ชมคะรายการพูดตรงประเด็นวันนี้นะคะเราก็อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการช่วยเหลือการประปาส่วนภูมิภาคเพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว ทุกบ้านก็ต้องเสียค่าน้ำอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามาตรการที่ออกมาช่วยเหลือต่างๆนี้เรียนถามท่านผู้ช่วยสุทัศน์นะคะเรื่องของการผ่อนชำระหลายคนบอกน่าสนใจมากผ่อนตรงนี้นะคะ
ครับ
ทั้งระดับครัวเรือนแล้วก็ระดับธุรกิจใหญ่ๆใช้สิทธิ์ได้หมดเลยใช่ไหมคะท่าน
ครับ
หรือเฉพาะกลุ่มโรงแรมคะ
ถ้าเป็นช่วงโควิดเนี่ยเราเราเน้น เราเน้นที่จะช่วยเหลือเหลือธุรกิจโรงแรมนะครับเพราะว่าได้เป็นพักอาศัยแล้วเพราะว่ามูลค่าเขาเยอะด้วย
อ๋อ ค่ะ
นะครับตัวนี้ตัวนี้ท่านผู้ว่าก็มอบอำนาจให้ผู้จัดการสาขาเนี่ยดำเนินการเลย
อืม
คือเดิมเนี่ยถ้าถ้าเป็นเงินเยอะๆเนี่ยต้องต้องขอมาที่สำนักงานใหญ่
ค่ะ
อันนี้ก็มอบมอบนโยบายก็มอบอำนาจมาเลยเพราะนั้นในการมอบอำนาจแล้วเนี่ยก็คือจะคล่องตัวขึ้นท่านสามารถลงทะเบียนผ่านออนไลน์ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แบ่งจ่ายหกเดือนอาจจะจ่ายสี่เดือนก็ได้นะครับไม่ไม่ได้อะไรแล้วแต่แต่ว่าแบ่งจ่ายไม่ไม่อ่าอ่า
อ๋อ คือจ่ายหมดก่อนก็ได้ไม่ต้องเกินหกเดือนก็ได้
อ่าไม่ไม่ต้องเกินหกเดือนอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าเกิดขอจ่ายทีเดียวตอนครบหกเดือนจะจะเป็นไปตามเกณฑ์ที่วางไว้หรือระเบียบที่วางไว้ไหมคะ
ตัวนี้ต้องขออนุมัติผู้ว่าอย่างอย่างที่บอกเออเป็นกรณีไปนะครับ
เป็นกรณี อืมค่ะ
แล้วอย่างที่ที่คุณเอามาเน้นเรื่องว่า ชาวบ้านเป็นยังไงสมมุติชาวบ้านจะผ่อนชำระเงี้ย
ค่ะ ใช่
คือคือเดิมเนี่ยเรามีมาตรการที่จะมอบอำนาจให้ผู้จัดการอยู่แล้วผู้จัดการสามารถที่จะดูแลอันนั้นเป็นระบบปกติซึ่งสามารถผ่อนชำระโดยไม่มีดอกเบี้ยได้อยู่แล้วไม่เพียงแต่ว่าช่วง
อ๋อ อืมถึงแม้ไม่มีโควิดเราก็ก็เคยมีการดูแลกันอย่างนี้
ก็ทำอยู่แล้ว เออก็ทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่ที่ที่มีปัญหาเรื่องเรื่องเงินค่าน้ำขอผ่อนชำระขอผ่อนได้เราถึงผ่อนได้ถึงสิบสองเดือนผู้จัดการเรามอบอำนาจไว้ให้ถึงสิบสองเดือนอยู่แล้ว
ค่ะ คือบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาก็ชีวิตปกติ
นะครับ ครับ ครับ
แล้วก็ค่าน้ำก็ไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่หนักมากก็จ่ายได้ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่พอมีโควิดเกิดขึ้นอะไรที่ประหยัดได้ก็อยากประหยัดเพราะว่ารายรับไม่เข้ารวมถึงค่าน้ำเราก็อยากจะผ่อนจ่ายตรงนี้ก็มาคุยเป็นกรณีไป
ครับ ก็ อ่าคุยได้อยู่แล้วเพราะว่าทางทางประปาจะอันนี้จะมีมีอำนาจที่จะเราจะมอบไว้ให้อยู่แล้วถ้าถ้าถ้าชาวบ้านหรือว่าอะไรเห็นว่าธุรกิจยังผ่อนได้ทำไมชาวบ้านผ่อนไม่ได้ไม่ใช่นะครับก็อย่างที่บอกชาวบ้านผ่อนได้เออแล้วผ่อนได้ไม่เกินสิบสองเดือนด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ได้หมด อืม ได้เยอะกว่าด้วยนะคะ <laughs> ค่ะคราวนี้ในเรื่องของการขอเงินค่าประกันคืนทุกวันนี้มีประชาชนมายื่นขอเงินค่าประกันคืนเยอะไหมคะ
ครับครับ ครับถ้ามาถึงณวันนี้แล้วเนี่ยตอนนี้ประมาณแปดแสนกว่าราย
แปดแสนกว่าราย
อ่านะครับ
ในแปดแสนกว่ารายตรงนี้ถ้าหากว่าเราจะไปตรวจสอบสิทธิ์เพราะว่าเรายังไม่ได้รับเงินแต่เรายื่นไปแล้วเราอยากรู้ว่าเอ๊ะเราจะได้คืนรอบไหน
ครับ
ประมาณสิ้นเดือนพฤษภาได้ไหมหรือสัปดาห์ที่หนึ่งที่สองของเดือนมิถุนายนเราสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ไหมคะ
ถ้าท่านยื่นโดยที่คือคือระยะเวลาเนี่ยเราตอบยากเพราะบางท่านเนี่ยแนบเอกสารไม่ค่อยครบ
อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยตอบไม่ได้ว่าท่านจะได้คืนเมื่อไหร่แต่ถ้าแต่ถ้าท่านเป็นเอกสารครบแล้วเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นในรอบอีกสองสัปดาห์
ต้องรอท่านส่งเอกสารมาเพิ่ม ประมาณสองสัปดาห์
ประมาณสองสัปดาห์ถ้าท่านเอกสารครบนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถ้าท่านเป็นคู่สัญญาโดยตรงอย่างอย่างที่ท่านลงมาตั้งแต่สิบห้าเมษายนเนี่ยวันที่ห้าพฤษภาท่านก็จะได้รับคืนไป
แต่เราไม่มีการขึ้น แจ้งล่วงหน้าว่าเอาละรอบวันที่สิบห้ามิถุนายนคนได้รับชื่อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดยี่สิบเอ็ดมิถุนาจะมีการแจ้งชื่อล่วงหน้าไหมคะหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามาเองโดยอัตโนมัติคะท่าน
เราจะเป็นเป็นอัตโนมัติที่เราจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปแจ้งนะครับไม่ว่าท่านจะไปรับที่เซเว่นหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแจ้งก็ส่วนใหญ่จะตรงรอบเป็นเป็นสัปดาห์ถัดไปนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดในกรณีใครที่ไปลงทะเบียนแล้วปรากฏว่าเอ๊ะลงทะเบียนไปตั้งแต่ตอนแรกๆที่เชิญชวนให้ลงทะเบียนเลยแต่ยังไม่ยักได้เงินส่วนเอกสารก็ว่าเอ๊ะเราก็น่าจะครบนะกรณีนี้สามารถสอบถาม ย้อนกลับไปได้ยังไงบ้างคะท่านว่าเราตกหล่นไหม
ใน ครับครับในระบบเราจะมีมีมีปุ่มที่ว่าตรวจสอบเรื่อง
อ๋อค่ะ
เราก็จะเขียนหมายเหตุไว้ตรงนั้นว่าเรากำลังต้องการเอกสารสัญญาซื้อขายท่านไม่ได้แนบมาเพราะท่านชื่อไม่ตรงอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะเอาโฉนดมาแทนได้ไหมอืม
ครับก็อ่าเออตัวตัวนั้นละท่านก็จะเข้าไปตรวจสอบว่าท่านอยู่อยู่อะไร
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เราจะให้ทางกพสาขาทั้งประเทศทั้งเจ็ดสิบสี่จังหวัดเนี่ยแจ้งโทรศัพท์ตรงไปหาท่านเลยว่าท่านขาดเอกสารตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ให้แนบมาเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ในกรณีนี้ตั้งแต่เราเปิดให้บริการทั้งห้านโยบายนะคะลดผ่อนคืนฟรีขยายเวลามักจะเจอคำถามจากพี่น้องประชาชนในเรื่องใดบ่อยๆคะที่เป็นข้อสงสัย
ตอนแรกเราเจอว่าลงทะเบียนแล้วระบบไม่รับเด้งกลับระบบเด้งกลับ อันนั้นอันนั้นก็คือวันแรกๆที่เราแก้ไขนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้เท่าเท่าที่ก็คือผมตามอยู่ทุกวันว่าว่ามีปัญหาอะไรเพิ่มไหมปัญหาก็จะหยุดไปหมดแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ อืม
ไม่ไม่มีปัญหาเพิ่มเลยก็อันอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าไอ้นี่นะครับก็คือจะโทรเข้ามาคอหนึ่งหกสองเลยถ้าท่านถ้าท่านติดอะไรเนี่ยท่านโทรมาที่
อ๋อ ค่ะ
call center หนึ่งหกหกสอง
สายด่วน หนึ่งหกหกสองสายด่วนของการประปาส่วนภูมิภาคอืม
ครับสายด่วน ครับครับ ซึ่งผมก็จะตามอยู่ทุกวันว่าทุกวันนี้มีอะไรข้อปัญหาอะไรที่ท่านติดหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าท่านติดอะไรเราก็จะเราก็จะตอบไป
ค่ะอย่างเรื่องของมาตรการการผ่อนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสถานประกอบการโรงแรมรีสอร์ทใหญ่ๆเนี่ยมีมาใช้บริการเยอะไหมคะ
ก็ตอนนี้เพิ่งเราเพิ่งเเราเพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มโครงการนี้เดือนพฤษภา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มอ่านมาตรแล้วก็ช่วงสิบวันเนี่ยเดี๋ยวท่านอาจจะจะมีเข้ามาตอนนี้ก็มีเข้ามาหลายรายแล้วครับ
ค่ะ โอ้ใครที่มีเพื่อนฝูงนะฮะประกอบธุรกิจรีสอร์ทโรงแรมเนี่ยนะฮะฝากบอกต่อๆกันไปด้วยเพราะว่าเราเห็นใจนะบางโรงแรมนี่มีแขกห้องเดียวสองห้องสามห้องอะไรเงี้ยนะฮะเรารู้ว่ารายรับมันน้อยนะฮะแต่ว่าค่าน้ำมันก็คงจะพอมีบ้างนะฮะบางท่านเองก็อาจจะยังไม่อยากจ่ายผ่อนได้นะคะและในขณะเดียวกันนะนะท่านผู้ชมคะการประปาส่วนภูมิภาคของเราตอนนี้ก็ทราบว่าในเรื่องของออนไลน์เราก็เน้นขึ้นเยอะเลยนะฮะอยากจะฝากพี่น้องในการใช้บริการนะคะช่องทางออนไลน์ของทางการประปาส่วนภูมิภาคยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ขอย้ำเลยนะครับว่าเรามีช่องทางออนไลน์ทั้งทั้งหมดตอนนี้เราเราเปิดระบบออนไลน์หมดแล้วไม่ว่าท่านจะติดต่อเรื่องอะไรมีทุกเรื่องท่านเข้าไปดูได้เลยนะครับก็อย่างที่เรียนจะมีช่องทางก็คือมีเว็บไซต์
อืม ค่ะ
พี ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
นี่เว็บไซต์
ที่เว็บไซต์แล้วท่านก็โหลด
ค่ะขึ้นหน้าจอแล้วนะคะค่ะ
ท่านก็โหลดแอปของการประปาส่วนภูมิภาคแอป พี ดับเบิลยู เอ หนึ่ง หกหกสอง
ค่ะ
นะครับบางคนถนัด ไลน์ ก็ใช้ไลน์
อ่า
Official นะครับ
ค่ะ
ไลน์ Official at Thailand ของเรา
อือฮึ
นะครับ สามช่องทางนี้มันจะเชื่อมไปหาที่เดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะท่านก็จะ ไม่ว่าท่านจะติดต่อเรื่องอะไรขอติดตั้งประปาผ่านทางนี้จะชำระเงินค่าติดตั้งประปาผ่านทางนี้
ค่ะ ค่ะ
นะชำระเงินค่าน้ำ นะทุกเรื่องก็จะของประปาของการประปาส่วนภูมิภาคจะอยู่สามช่องทางนี้เลยครับ
ระหว่างสามช่องทางนี้กับสายด่วนหนึ่งหกหกสองนี่มีการทำงานเชื่อมโยงกันยังไงหรือว่าอันไหนเร็วกว่าคะ
ครับหนึ่งหกสองเป็นการเหมือนท่านอยากโทรมาคุยท่านจะแจ้งท่อแตกท่อรั่วอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าท่านอยากคุยกับกับเจ้าหน้าที่แต่ในระบบในระบบเว็บไซต์ก็จะมีอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ อยากลงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นโต้ตอบถามไถ่กันได้
อ่า ครับครับ อ่าครับ
อันนี้ก็หนึ่งหกหกสองนี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมท่านผู้ช่วยหรือว่าเวลาราชการ
ตอนตอนนี้เราเปิดไว้ถึงตอนห้าทุ่มเจ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม โอ้ก็พอสมควรแล้วนะคะเพราะว่าหลังห้าทุ่มส่วนมากไม่ค่อยใช้น้ำกันแล้วนะฮะนอนนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะก็คงจะทำให้ทุกๆท่านเข้าใจถึงมาตรการการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของการประปาส่วนภูมิภาคอย่างดีเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะท่านผู้ช่วยสุทัศน์นุชปานอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
นะครับ ครับ ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะรายการพูดตรงประเด็นของเราหวังว่าประเด็นวันนี้จะทำให้ทุกท่านสบายใจและก็นอนหลับฝันดีด้วยนะคะวันนี้ทีมงานททบห้านะคะแล้วก็ท่านผู้ช่วยสุทัศน์นุชปานจากการประปาส่วนภูมิภาคดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ